ท้องผูกอือไม่ออกทุกวันลองดื่มน้ำหลังตื่นนอนตอนเช้าช่วยได้ เพราะว่าร่างกายเราเวลาเราหลับอ่ะร่างกายเราจะขาดน้ำประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง พอเราดื่มน้ำเข้าไปลำไส้เราก็จะแบบฮึบขยายขึ้นมาใช่ปะแล้วพอเวลาเราเดินไปเดินมาขยับตัวลำไส้เราจะขยับ แล้วน้ำเนี่ยแหละจะเป็นตัวกระตุ้นช่วยให้เราอือออก แล้วถ้าเกิดเราปฏิบัติแบบเนี้ยทุกวันเราก็จะอือออกทุกวัน แล้วมันก็จะสบายตัวสบายท้องทุกคน แต่ว่าช่วงเนี้ยมันหน้าหนาวทำให้อุณหภูมิที่มันเย็นลงอ่ะทำให้น้ำที่เราแบบวางไว้ในห้องก่อน พอตื่นนอนตอนเช้าน้ำมันจะเย็นทำให้เรารู้สึกระคายคอแล้วก็มีเสมหะ นี่ตอนนี้ก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าเรามีตัวช่วยใหม่ อันนี้เป็นกระบอกน้ำเก็บอุณหภูมิมีตัววัดอุณหภูมิตรงนี้ว่าน้ำอ่ะที่อยู่ในแก้วเนี้ยตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ เดี๋ยวจะวัดให้ดู ก็คือเราก็เอาน้ำอุณหภูมิห้องอันเนี้ยเทลงไป เราก็ปิดฝา เขย่านิดนึงเพื่อให้แบบว่าน้ำมันได้สัมผัสกับแก้ว แล้วเดี๋ยวดูว่าอุณหภูมิตอนนี้เท่าไหร่ นี่ ยี่สิบแปด องศา ซึ่งจริงๆแล้วอะถ้าตอนเช้าอะเรายิ่งเรานอนห้องแอร์เราก็จะรู้สึกแบบคอแห้งมากขึ้น หรืออุณหภูมิมันอาจจะลดลง อาจจะแบบลดต่ำกว่า ยี่สิบแปด องศา คราวนี้คือถ้าจะให้ดีอะเราอาจจะต้องใส่น้ำอุ่นไว้ในนี้ เพื่อตื่นนอนตอนเช้ามาเราจะได้ดื่มน้ำอุ่น แล้วกระบอกน้ำเนี้ยมันเก็บอุณหภูมิ แล้วก็เก็บอุณหภูมิตัวนี้คือเขาบอกว่ามันเป็นสแตนเลสที่เกรด สามหนึ่งหก เก็บอุณหภูมิได้ หกถึงสิบสอง ชั่วโมง รวมทั้งมีปริมาณ สี่ร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร แบบปริมาณกำลังดีมาก แล้วก็อยากจะทดลองกับให้เพื่อนๆพร้อมๆกันเลยว่าตัวเนี้ยดูสิว่าถ้าเกิดเราใส่น้ำอุ่นลงไป แล้วตอนเช้าเราตื่นมาเนี่ยอุณหภูมิมันจะเก็บได้นานอย่างที่เขาว่าไหม เดี๋ยวลองเลยนะ ก็คือเดี๋ยวเราไปเทน้ำในแก้วนี้ออกก่อน แล้วเดี๋ยวเอาน้ำอุ่นใส่ น้ำอุ่นลงไป แล้วก็ปิดฝา อันนี้ขอวนๆแก้วเพื่อให้เครื่องวัดอุณหภูมิได้สัมผัสน้ำข้างในก่อน แล้วมาดูกันว่าตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ ประมาณ สี่สิบห้า องศา เดี๋ยวไปนอนแล้วก็พรุ่งนี้เช้ามาดูกันว่าอุณหภูมิอ่ะจะเก็บได้เหลือเท่าไหร่ ขอปิดไฟก่อนนะ ราตรีสวัสดิ์นะทุกคน โอเค เดี๋ยวมาดูว่าตอนนี้อุณหภูมิของน้ำ เท่าไหร่นะคะทุกคน ตื่นเต้นอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว สี่สิบสององศา อุณหภูมิยังอยู่ดีมากเลยทุกคนมันลดลงไปสามองศาเองอะเดี๋ยว ขอดื่มน้ำนะว่าข้างในมันเป็นไง น้ำอุ่น อุ่นกำลังดีมากเลยอะ ดื่มน้ำอุ่นตอนเช้ารู้สึกว่า สบายคอสบายท้องมากเลย เป็นแก้วกระบอกน้ำเก็บความเย็นที่แบบว่าชอบมาก คือ ลืมบอกไปนี่ตรงนี้เขามีแบบที่ใส่หลอดด้วย เอ้ย เนี่ยเราแพ้ความน่ารักของน้องหมี แล้วเราก็ชอบอุณหภูมิตรงนี้ที่มันบอกได้ แล้วที่สำคัญดูดิเขามีหูน่ารักน่ารักแบบนี้ แล้วก็มีหลายสีให้เลือกด้วย แล้วก็มียางกันลื่นตรงนี้ ใครสนใจจะตามตามเราอะเราแปะร้านไว้ให้แล้วตรงนี้เลย ถูกมาก